ทั้งประเทศด้วยนะครับ และแน่นอนฮะเห็นภาพกันไปแล้วนะฮะว่าผู้ที่เข้าชิงมีใครกันบ้างฮะผู้ที่เข้าชิงของเราก็คือ Proxy Last One Process Pixie และ Bam เรามาร่วมลุ้นกันฮะว่ารางวัล Trending Artist Award นี้จะเป็นของใครนะครับ และรางวัล Trending Artist Award หรือรางวัลศิลปินกลุ่มมาแรง ขอเชิญนะครับ คุณบิลลี่ ภัทรชนนท์ครับ และคุณเบฟธนทัศน์นะครับ นักแสดงจากซีรีส์ลางสังหรณ์ขึ้นมาประกาศรางวัลครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมบิลลี่พัชนนท์ออกศาสตร์นะครับ
สวัสดีครับ เบฟธนทัศน์พันธ์วิริยากุลครับ
ครับพวกเรามาจากซีรีส์เรื่องลางสังหรณ์นะครับ วันนี้พวกเรารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆเลยครับ ที่ได้มีโอกาสมาประกาศรางวัลในวันนี้นะครับ
ครับ และรางวัล Trending Artist Award ได้แก่ Last One ครับ
ขอแสดงความยินดีกับ
ยินดีด้วยนะครับ
Last One ด้วยฮะ เชิญเลยครับ
<coughs> Can we be your last one? สวัสดีครับพวกเรา last one ครับเอิ่มจริงๆ พวกเรา last one มีกัน ห้า คนนะครับผมอีกคนหนึ่งยังติดภารกิจอยู่นะฮะ ต้องขอบคุณทาง KAZZ Award ก่อนนะครับผมที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรา แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ช่วยโหวตให้เราจนรางวัลนี้มาถึงมือของพวกเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ทำให้ในวันนี้หลาย ๆ คนได้รู้จักกับพวกเรา LAZ one ห้าคนครับ
ขอถือด้วย <laughs> อยากถือ ก็ขอเสริมจากพี่เจอีกนิดนึงแล้วกันครับ ด้วยความที่เราได้รางวัลเป็นศิลปินกลุ่มมาแรงครับผม เรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งมาจากตัวพวกเราทั้ง ห้า คนที่เราก็พัฒนาฝึกซ้อม แล้วก็เอ่อทำตัวเองให้เป็น best version ที่สุด แต่อีกครึ่งหนึ่งมันมาจากโอกาสที่พวกเราได้รับ แล้วเราก็เชื่อมาก ๆ ว่านอกจากพวกเราทั้ง ห้า คนแล้วยังมีคนอีกมากมายเลยที่มีความสามารถมีศักยภาพที่จะก้าวมาสู่จุดนี้ แล้วก็ได้รับรางวัลแบบพวกเราได้ เหลือเพียงแค่ยังมีโอกาสไม่มากพอ เพราะฉะนั้นพวกเราขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการขอร้องผู้ใหญ่ใจดีแล้วกันนะครับ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือภาคเอกชน อยากให้ช่วยส่งเสริมพื้นที่ในการโชว์ศักยภาพของเด็กรุ่นใหม่แบบ พวกเรา แล้วเราเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีศิลปินกลุ่มหรือศิลปินเดี่ยวที่มาแรงอีกมากมาย ขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้ได้เหมือนพวกเราครับ ขอบคุณครับ
LAZ one ครับ ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยฮะ สวัสดีครับคุณ สวัสดีฮะ เราเจอกันแล้วฮะ <laughs> เอาละครับ ไปกันต่อเลยนะฮะ กับรางวัลต่อไป รางวัลนี้คือรางวัลศิลปินหญิงยอดนิยม